But I, I don't care, 'cause I know it's so rare.
AREASPORT วันนี้ขอเสนอเส้นทางแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นัดชิงชนะเลิศในฝัน แชมเปี้ยนวัดกันแบบบอลต่อบอล ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์บุนเดสลีกาจะชนกับแชมป์ลีกเอิง ที่สุดจะวัดกับที่สุด เสือใต้ที่แกว่งไปทั่วทั้งแผ่นดิน จะวัดกับเปเอสเชที่มี สาม แนวรุกที่มีค่าตัวที่แพงที่สุดในโลก การวัดกันแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งบอลต่อบอล และนี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนาน คิเลียน เอ็มบัปเป้จะวัดสปีดกับอัลฟอนโซ เดวิสสองอนาคตฟุตบอล ดวลกันในสนามหญ้า และพิสูจน์ให้รู้ว่าใครคือของจริง ระหว่างเด็กที่ถือสถิติ top speed ของโลก กับเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่พิสูจน์ตัวเองในระดับโลกมาแล้ว เราจะได้เห็นกันในสนามกันในวันนั้น อังเคล ดิมาเรีย ผู้ถือสถิติราชาแอสซิสต์ของลีกเอิง ด้วยจำนวน สิบสี่ แอสซิสต์จะวัดกับราชาแอสซิสต์แห่งบุนเดสลีกา โทมัส มุลเลอร์ ที่ลงเล่นด้วยศักยภาพ และความเรียบง่าย ด้วยความแสนมหัศจรรย์ทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ด้วยกัน และคนสำคัญอย่างเนย์มาร์หัวใจหลักของเปเอสเชที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งให้กับสโมสรนี้ ด้วยความมหัศจรรย์ ด้วยฝีเท้าอย่างน่าเหลือเชื่อ ความสุดยอดที่เขาทำในสนามมาเสมอ เนย์มาร์สั่นสะเทือนลีกเอิงในฤดูกาลนี้ ด้วยการเพียงลงสนาม สิบห้า นัด แต่ซัดไป สิบสาม ประตูกับ หก แอสซิสต์จะวัดกับกองหน้าที่ทุกคนให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลก กองหน้าที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ กับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ กองหน้าที่ยิงได้ทุกรูปแบบ และหนึ่งในคนที่คมที่สุดในโลก ยืนยันด้วย สามสิบสี่ ประตูจาก สามสิบเอ็ด นัด สองความหวังที่ดีที่สุดของทั้งสองทีม จะลงไปดวลกันในนัดชิงแห่งความฝัน นัดชิงแห่งความทรงจำของคนทั้งโลก นักเตะแนวหน้าของโลก เหล่าแนวรุกและแนวรับที่ดี จะเผชิญหน้ากัน รวมทั้งแนวรุกที่ร้อนแรงมากที่สุดในเวลานี้ อย่างนาบี้ที่แจ้งเกิดในปีนี้อย่างเต็มตัว มีเหล่าซุปตาดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากมายเหลือเกินในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไบเยอร์มิวนิกสั่นสะเทือนยุโรปอย่างหนัก พวกเขามีความแข็งแรงทุกตำแหน่ง แถมไร้จุดอ่อน มีดาวซัลโวของเยอรมัน มีท็อปแอสซิสต์ในทีม แถมขย้ำให้เห็นความแกร่งของเสือใต้ โดยการถล่มบาร์เซโลนาถึง แปด ประตู ลงเล่น สิบ นัด ชนะ สิบ นัด และพร้อมจะยัดความพ่ายแพ้ให้กับทุกทีม ในส่วนของเปเอสเชร้อนแรงตั้งแต่คว้าแชมป์กลุ่ม เอาชนะเสือเหลืองในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ยิงนาทีบาปในเกมอตาลันตา และหวดกับไลป์ซิก และมีสามประสานในแนวรุกที่น่ากลัวที่สุดในโลก ณ เวลานี้ ทรงพลัง และการันตีแชมเปี้ยนของฝรั่งเศส และทั้งหมดนี้ก็จะเกิดขึ้นในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จะมีทีมที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งทีมเท่านั้น ทีมเดียวเท่านั้น ที่จะได้ชูถ้วยใบนั้น ระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับเปเอสเชแชมป์มีเพียงหนึ่งเดียว ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลาตีสองเป็นต้นไป เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ